อยากทราบถึงวัตถุประสงค์ของการประชุมสัญจรในพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ
ครับในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับเราจะประชุมอยู่ในหน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับซึ่งเราก็มีความคิดว่าทำไมเราไม่ลองเดินทางไปประชุมในทุกพื้นที่ดูว่าจะให้ส่วนราชการอื่นอันดับแรกก่อนเลยส่วนราชการอื่นเดินทางมาบางครั้งมันก็จำเจเดินทางเส้นเดิมเดิมเดินทางไปมาอยู่เป็นเดิมนี้เราก็เคลื่อนย้ายนะครับเดินทางมาประชุม ในสัญจรในทุกพื้นที่ทุกอำเภอที่ทางหน่วยเฉพาะกิจสงขลาได้รับผิดชอบนะครับ4อำเภอของสงขลาไว้นะครับซึ่งนั่นคือจุดประสงค์หลักในการเปลี่ยนสถานที่อันที่สองคือสิ่งสำคัญก็คือ ได้มารับทราบข้อมูลต่างๆในพื้นที่อำเภอได้จริงๆนะครับทางอำเภออยากจะนำเสนออะไรในเรื่องของงานในเรื่องของประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการปฏิบัติงานของอำเภอเองเนี่ยเราจะได้รับรู้จริงๆว่าอ๋ออำเภอเขามีปัญหาอย่างนี้บางครั้งที่เราอยู่ในภาพรวมเนี่ยที่อยู่หน่วยเฉพาะกิจสงขลาบางครั้งเนี่ยอำเภอก็จะไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเท่าไหร่แต่พอมาในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราได้มาเห็นที่ว่าการอำเภอได้เห็นว่าการทำงานของเจ้าที่ปลัดอำเภอต่างๆนั้นน่ะมีความเป็นอย่างไรแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมแล้วเราจะได้มาปรับปรุงแก้ไขกันโดยเฉพาะในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับได้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างทหารตำรวจและพลเรือนทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับมาที่เนี่ยได้มาแลกเปลี่ยน ข้อคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนความการทำงานนะครับเจ้าที่ตำรวจอยู่นอกพื้นที่ก็ได้มาในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งเจ้าที่ทหารเจ้าที่ในอำเภอต่างๆก็ได้เข้ามานี่คือจุดประสงค์หลักที่เราได้ดำเนินการมีการประชุมสัญจรซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับก็จะมีการประชุมในครั้งต่อๆไปก็จะหมุนเวียนกันไปในอำเภอที่เรารับผิดชอบทั้ง4อำเภอครับ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
เงียบเลย ตัวของโลนี่มันจะอาจจะไม่สนใจอะไรนะครับ
โอเคเราวิ่งตามเขาเลย
ไปเลย ไปเลย
เราวิ่งตามเลย
ไปเลยไปเลยตาม
การเดินทางมาเยี่ยมพี่ๆในครั้งนี้อะค่ะวัตถุประสงค์ในการมาครั้งนี้อะค่ะเพื่ออะไรคะ
ครับในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับที่เดินทางขึ้นมาบนเรือนะครับในครั้งนี้ เรามีการเปิดแผนยุทธการนะครับในการเปิดแผนยุทธการลำน้ำในพื้นที่ริมชายทะเลริมลำน้ำต่างๆในพื้นที่ของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับซึ่ง ในการเปิดแผนครั้งนี้นะครับเราต้องใช้มีความจำเป็นต้องใช้กำลังพลของกองทัพไทยทั้งหมดทุกรูปแบบเนื่องจากว่าเราปฏิบัติงานทั้งบนบกในเรือและในอากาศเราก็ยังใช้การปฏิบัติงานตรงนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะบนบกเรามีกำลังของ ชกหน่วยเฉพาะกิจสงขลา40แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนที่13นะครับดำเนินการกดดันนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ของอำเภอเทพาในพื้นที่ตามริมชายหาดริมชายทะเลนะครับเพื่อจะกดดันให้ กวาดล้างกลุ่มผู้ก่อเหตุนี้ให้ได้นะครับถ้าเกิดมีการหลบหนีลงไปในตามลำน้ำต่างๆหรือริมชายเลนต่างๆเราก็จะมีกำลังของฐานเรือซึ่งจะเป็นกำลังของกองเรือทัพเรือภาคที่2แล้วก็หน่วยเฉพาะกิจ ของฐานเรือภาคใต้นะชกดยนะครับที่จะปฏิบัติงานร่วมกันในตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นนะครับเป้าที่เราได้มาก็คือจะเป้าจากของกองทัพอากาศที่ใช้ลาดตระเวนทางอากาศหน่วยของท UAV นะครับในการที่จะดำเนินการนะครับแล้วก็ในส่วนของเฟอร์ของฐานอากาศที่จะ ลาดตระเวนหาเป้าหมายลาดตระเวนหาพื้นที่ AO ต่างๆแล้วเราก็ใช้กำลังภาคพื้นดินและกำลังของฐานเรือแล้วเข้าดำเนินการกวาดล้างแล้วก็กดดันกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับหลังจากช่วงเทศกาลโควิดช่วงโควิดนี้นะครับมีภาพข่าวที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเดินทางเข้ามา เคลื่อนไหวในพื้นที่อยู่ พอสมควรนะครับจึงทำให้เราได้มีการเปิดแผนยุทธการดำน้ำในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะอยากให้ท่านให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนหน่อยอะค่ะในเรื่องของการเฝ้าระวังทางน้ำอะค่ะ
ครับแต่ว่าอย่างที่ได้เห็นนะครับตอนนี้เรากำลังร่วมกัน3ฝ่ายฐานเรือนะครับเราอยู่บนเรือนะครับมีกำลังของ มนุษย์กบที่ใช้เรือยางในพื้นที่ต่างๆเพราะนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจได้นะครับทั้งทางบกทางเรือทางน้ำหรือทางอากาศก็ตามนะครับเราพยายามจะกดดันกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำร้ายประชาชน นะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ก็ตามก็ขอฝากประชาชนในพื้นที่นะครับถ้าเกิดเห็นมีความเคลื่อนไหวผิดปกติในพื้นที่นะครับ เราต้องการความสงบสุขเราต้องการความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนเพราะฉะนั้นขอแจ้งมีเหตุอะไรต่างๆขอแจ้งเข้ามาทางเจ้าที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลาหรือหน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 หรือหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 นะครับที่จะทำงานร่วมกันในครั้งนี้ซึ่งในพวกนี้นะครับมีการเปิดแผนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
การหน่วยเฉพาะกิจสงขลาขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการประชุมในวันนี้ครับก่อนเข้าสู่วาระการประชุมครับ
อย่างยิ่ง และขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ด้วยความเคารพยิ่ง
ของหน่วย และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน นี้ก็ นะครับได้มาเยี่ยมครับมาเยี่ยมมาดู ความพร้อมซึ่งตั้งใจจะมานานแล้วนะก็รอให้ น้องมา
บริเวณชายฝั่งทะเลพื้นที่ปากแม่น้ำเทพารอยต่อชนมีความปลอดภัย รวมถึงประชา
ขออนุญาต
สงขลาบรรยายสรุปสถานการณ์ด้านการข่าวความคืบหน้า
เข้าสู่วาระที่2ครับ ศูนย์ราชการหน่วยเฉพาะกิจสงขลาสรุปผลครับ
เป้าหมายรองในพื้นที่จำนวน 33 เป้าหมายตามเป้าหมายเร่งด่วนจำนวน 13 เป้าหมาย สามารถควบคุมยางในพื้นที่บ้านพุจา หมู่ 7 ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย
เรื่องของการปลด ล็อก พื้นที่ในเรื่องเฟส3เองในส่วนตรงนี้เองหน่วยกำลังในพื้นที่ของเราวิธีมีการ กำชับหรือว่ามีแนวนโยบายยังไงเพิ่มเติมสำหรับ บรรยากาศของการปลดล็อกเมือง
ก็ตามนโยบายของศบคนะครับการปลดล็อกระยะ3 2 3ที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องคงเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องการอยู่ในสังคมต่างๆนะครับแต่ในเรื่องความปลอดภัยแล้วนะครับ เรายังเหมือนเดิมนะครับเข้มงวดดูพื้นที่ความปลอดภัยไม่ว่าตลอดแนวชายแดนหรือในพื้นที่ โดยเฉพาะแนวชายแดนนี้ครั้งนี้นะครับทางประเทศมาเลเซียก็ประกาศ ล็อกดาวน์ประเทศลึกประมาณ3 เดือนนะครับส่วนนี้ อาจจะมีคนทะลักหรือใครเข้ามาต่างแนวชายแดนก็คงเหมือนเดิมมีความเพิ่มความเข้มนะครับตลอดแนวแต่ว่าวันนี้ผมมาแถวสะบ้าย้อยนี่เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการลักลอบเข้ามานะครับ ก็ลงมากำชับหน่วยในพื้นที่โดยเฉพาะอันนี้เราที่พื้นที่นี้พื้นที่พิเศษที่ เจ้าที่ กฎอัยการศึกเราได้เลิกไปแล้วนะครับก็จะใช้กฎหมายธรรมดาก็ต้องใช้ เจ้าที่ตำรวจโดยเรามีการเสริมน้องๆ หน่วยบริการพิเศษนะครับมาร่วม2หมวด ก็มาดูความเป็นอยู่เขามาดูแนวความคิดปัญหาข้อข้องต่างซึ่งทุกคนก็ขวัญดีและปฏิบัติหน้าที่นะครับวันนี้ร่วมกับทั้งผบชก.สงขลาทั้งผู้การตำรวจภูธรสงขลามาดูนะครับมาดูที่พักที่อยู่แล้วก็ขวัญกำลังใจนะครับ
ในส่วนการทำงานมันจะแตกต่างกับชุดจปชรยุทธ์ไหมฮะหรือว่าที่มารวมกัน
เหมือนนะครับที่นี่ผมยืนยันเหมือนกันที่นี่เราไม่มีตำรวจทหารครับเรามีแต่ความเป็น เพื่อนร่วมชีวิต พี่น้องนะครับเพราะ เราเป็นเจ้าที่ของรัฐก็ดูแลนะครับปรับกันหมดทหารตำรวจปรับเข้ากันหมดแต่นี่เราก็ไปด้วยกันชุดจรยุทธ์ก็จะมีทั้งตำรวจทหารปนที่นี่แปลกนะครับจะมีทั้งทหารตำรวจปนกันมอเตอร์ไซค์ก็ตำรวจขับบ้างทหารขับบ้างผลัดกันนั่งกันไปร่วมกันนะครับ
การทำงานจะเห็นว่าจะมีการนำกำลังของตำรวจเข้ามาร่วมปฏิบัติงานมากขึ้นตรงนี้มันจะสื่อให้เห็นอะไรหรือว่าจะมีการกองถ่ายอะไรเงี้ย
ก็ภาพรวม หน่วยการพิเศษนี่ก็เราเตรียมเครื่อง ในขั้นการผ่องถ่ายเมื่อสถานการณ์ต่างดีขึ้นกำลังฐานก็ต้องถอนกลับไปเข้าที่ตั้งปกครองครับเราใช้น้องๆตำรวจ กฎหมายปกติอสในพื้นที่นะครับนี่คือเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราก็มีการเตรียมการตรงนี้อยู่นะครับ
เรียบร้อย
อะไรนะ
โทสุรศักดิ์พึ่งแย้มผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลา40
กระผมร้อยเอกซันบุญสิรินายทหารฝ่ายยุทธการ มีระเบียบวาระการประชุมดังนี้ครับ ประธานสรุปสั่งการและกล่าวปิดการประชุมครับ วาระที่2หน่วยเฉพาะกิจสงขลา
เป็นรพร่วมจบใหม่มารพ นะครับเป็นหน่วยเฉพาะกิจสงขลา
ทางโลจิสติกของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงครับ กับผมพันตรีทรงกฎเข็มนาครองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 ได้นำกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40
กำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจ 40 หน่วยการพิเศษ นราธิวาส 2 นะครับหรือหน่วยการพิเศษของตำรวจภูธรภาค 9 ทุกท่าน วันนี้แม่ทัพนะครับได้มาพร้อมทีมงานมาเยี่ยม และติดตามสถานการณ์ ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ ของหน่วยเฉพาะกิจ 40 นะครับก็ได้รับคำบรรยายและก็ในการปฏิบัติงานของเรานะครับต้อง ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจ ก็ยืนยันเลยครับสองหมวดนพ.นี้ นะครับแม่ทัพขอจากภาค 9 มา เพื่อจะมาให้ เป็นกำลังร่วม ความเป็นร่วมระหว่างฐานตำรวจการ ปฏิบัติงานหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ย จะไม่มีฐานตำรวจ มีแต่พี่น้องเพื่อนร่วมงาน เจ้าที่ของรัฐเท่านั้น นะครับผมบอกผู้บัญชาการภาค 9 แล้วอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน มาสร้างฐานสร้างอะไรอยู่ให้ได้ไปด้วยกันได้ กินข้าวหม้อเดียวกัน เพื่ออะไรครับเพื่อขวัญกำลังใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนซึ่ง สี่อำเภอนี้ มีปัญหาไม่น้อย กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังก่อเหตุ ยังมีบางส่วนยังหลงรอดอยู่ นะครับซึ่งก็ต้องใช้พวกเรา นะครับมีทั้งชุดมอเตอร์ไซค์ ชุดจรยุทธ์เดินเท้าซึ่งต้องทุ่มเทเสียสละนอนกลางดินกลางทรายกันนะครับเสี่ยงกัน แต่ผมก็ยืนยันเลยว่าสิ่งที่ ให้ในวายุศาสตร์ในการชุดจรยุทธ์ก็คือ ดูแลพี่น้องประชาชน สร้างขวัญกำลังใจ นะครับอยู่ใต้ถุนบ้านขอบบ้านขอบชายป่า เพื่ออะไรเพื่อไล่เกาะกดดันให้ผู้ก่อเหตุแรงเคลื่อนย้ายโดยเสรี นะครับเราได้ทำมาประมาณปีแล้วนะเห็นผลชัดเจน แต่ทั้งหมดทั้งนี้ น้องๆทุกคนก็ต้องเหนื่อย ง่วงหิวอดทนลำบาก คงอยู่เป็นฐานเมื่อเดิมเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว นะครับแต่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมา เหตุการณ์น้อยลง พี่น้องผู้บริสุทธิ์ไม่โดนทำร้ายโดนฆ่า นั่นคือสิ่งที่ปรารถนาที่สุด นะครับของพวกเราทุกคนนะครับตั้งแต่แม่ทัพยันน้องๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือเก็บความภูมิใจตรงนี้ว่าเราจะต้องอดทนตรงนี้ได้ทำให้ได้ อีกข้อหนึ่งครับวินัย นะครับต้องยอมรับคนเราเมื่อเหนื่อยง่วงหิววินัยจะ อย่างว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องอดทนนี้ได้รับการฝึกมาแล้วทั้งทหาร ตำรวจหน่วยต่างผมก็ไปเจอแล้ว นะครับน้องที่นี่นะเคยแม่ทัพเคยให้ นโยบายแล้วจะเจอผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อย่างไรจะทำไงถึงรอดปลอดภัย ทำไงถึงมีชีวิตอย่างปลอดภัยไม่ พิกลพิการหรือไม่โดนทำร้ายรอบทำร้าย ชัดๆสองข้อก็คืออย่าใช้ถนน กับใช้เวลาใช้รถไม่ว่ามอเตอร์ไซค์รถยนต์ต้องอย่าลุ้นคุ้มครองให้ได้ อย่าทำซ้ำๆแค่นี้เองไปด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ไม่มีใครขวางเราได้ผมเชื่อมั่นตรงนี้ นะครับ พร้อมหมดไม่ว่าในอำเภอตำรวจทั้งหมดมาที่นี่เพราะฉะนั้น ทำให้ดี ผมเรียนบอกพวกเราเลยว่าทั้งหมดที่ไม่ใช่ตัวแม่ทัพหรือคนใน3จังหวัด เราต้องมีความรู้สึกคนทั้งหมดทั้งประเทศ69ล้านคนเขามองดูพื้นที่อยู่สุด นะผมตั้งมั่นเลยว่า2หมวดนพเนี่ยเป็นความคิดแม่ทัพเองว่าจะเป็นพระเอก เป็นผู้ที่กำหนดชะตาร่วมกับจก40ในการดูแลพี่น้อง คนในพื้นที่ให้ปลอดภัย นี่คือหัวใจสำคัญที่เราต้องการ สำหรับการบังคับใช้กฎหมายนั้นก็มีนพพิเศษนพร่วมก็ทำอยู่แล้วแต่เรากดดันอย่างเคลื่อนไหวเสรีนะครับ
1 2 3ครับ
พูดเร็วได้เห็นไหม
ทำให้ไม่ได้ครับเพราะว่าไผ่ไม่มีครับ
เนี่ยพูดถึงไงนะหลีกเลี่ยงนอนพื้นเพราะงูเงี้ยว ต้องมีสบายอยู่ข้างนอกจบนอนข้างนอกเลยได้จะนอนสบายถูกไหมนอนขอบนั่น500 เมตรอยู่แถวเนี้ย ระยะ เพื่อร่วมชีวิตไงบอกแล้ว ไม่มีแบ่งแยกมีเจ้าที่ของรัฐคือพวกเราต้องให้ว่าอะไรให้ประชาชนพึ่งได้ศรัทธา พอประชาชนโอ้โหชื่นใจนะครับการแต่งกาย ชื่นชมนะฮะแต่งกายการแต่งกายดีมากนะ ไล่ทางนู้นเลยดูภาพรวม ก็เป็นห่วงเนี่ยแหละกลัวจะ ไม่ได้ เข้าไป smooth เนี่ยพอ smooth จบเลย
สมมุตินะ
ก็ดีใจ
สดๆเลย
ก็เด็กหนุ่มๆไหม
ครับ